ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมdemoคนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้โดนแม่ตีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft มอจะมอดหรือจะอะไรสักอย่าง Texture Sonic อีกแล้วนะครับ ก็ลงวันเดียวคนดู300ก็เลยสร้างโลกใหม่แล้วก็เริ่มตอนที่1เลยแล้วกัน แต่ผมก็ลืมไปแล้วว่ามันเล่นไง แค่วันเดียวเองเหรอเนี่ย มา โอ้โห เปิดมาก็มุมมองเอียงเนี่ยแป๊บ ปรับก่อน โอเค รวดเร็วทันใจ มา เปิดมาก็อยู่บนต้นไม้เลย อย่างแรกเราก็ต้องหาไบโอมที่เราต้องการ ใช่ไหม โอ้ มันลุกเหลือเกิน นี่มันไม่ใช่ Green Hill แล้วต้องเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็น Green Hill ถอยไปครับ จะว่าไปดินเกมนี้มันเป็นยังไงนะ เอามาทำเป็น ถ้าอยู่ไปนานๆมันก็จะมีหญ้าขึ้นใช่ไหม ใช่นะมั้ง เปิดมามีดินหนึ่งก้อน เฮ้ย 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 รอดได้ไงวะ โอ้ my god โอเค ไปเลย โกกู นี่มันสิงโต ในเกมจริงมันคือตัวอะไรวะ มีของกิน เชอรี่ อ้าว ไม่ใช่ กินไม่ได้ด้วยซ้ำ โอ้เนาะ ชีวิต แต่ก็ยังงงนะเมื่อกี้รอดมาได้ไง เมื่อกี้ควรจะตายไปแล้ว ควรจะตายตั้งแต่เริ่มด้วยซ้ำ รอดได้ไงวะ เรามาหาไบโอมที่มันพื้นที่โล่งๆกันเถอะ โห เฮ้ย แกะ แกะ โอเค แกะตุ่ม เอ้ย นี่มันแพนด้า ขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันหนีละบาย ผมนี่ โซนิกเลย ก็เราทั้งแต่งเป็นโซนิกแล้วก็เล่น เทคเจอร์อะไรไม่รู้ ที่เป็นโซนิก เอ้ย นั่นเนี่ย แกะของแท้ แกะของแท้นะครับ แกะของแท้ ที่ว่าไปแกะแบบนี้มันมีในโซนิกด้วยเหรอวะ ไม่เคยเห็นเลย ไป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  โซนิกวิ่งยับยับวิ่งยับยับ อือหืออือหือ โอ้ my god กินเนื้อก่อน เราจะหาไบโอมไปเรื่อยๆนะครับ อือหือ คิดว่าน่าจะต้องวิ่งยาวๆเลย อือหือ achievement ขึ้นรัว เออ เออ นี่มัน บล็อกอีหยังวะ อ๋อ แตงโม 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 อย่างน้อยก็มีของกินพลังชีวิต คุยขยะหาเศษอาหาร กินทุกวันประทังชีวา อย่างเนี้ย เพลงนี้ก็บิ้วเหลือเกิน ไปกันต่อ โอ้ โอ้ my god ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ปิด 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 โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย นี่มันเอียงเดสกา เอียงวะ โกโก้ โกโก้ไว้ทำอะไร ไว้กินสิ เอามาทำช็อกโกแลตอร่อยงำงำงำ ไม่ใช่ละ อันนี้เอาไปทำ stick ฉันรู้ I see I know I understand เรายังไม่ได้เป็นครั้งแรกที่เล่น Minecraft โดยที่เริ่มมาไม่ได้ตัดต้นไม้แล้วเนี่ย อย่างเนี้ย รีบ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  นั่นอะไร มันเป็นตัวหรือมันเป็นคนหรือมันเป็นใคร ทำไมเราอยู่แต่ไบโอมนี้เนี่ย ฉันไม่ชอบไบโอมนี้ พาฉันไปจากที่นี่ ต้องกระโดดให้มัน โอ้ my god โอ้ ลืมกระปี้กระเป๋า โอเค มา ได้เวลาตัดไม้ ตัดไม้ กูไม่อยากจะโม้อะครับ บ้านรวยตัดไม้เป็น เอาเข้าไป ไม่อยากจะโม้อะครับ ตัดไม้มือเปล่าเป็น ทำได้เปล่า อิจฉาดิ ไม่ต้องบอก ฉันรู้ว่าแกอิจฉา ไม่ต้องมาอิจฉาฉันหรอก มา ตัดเข้าไป โอเคนะครับ ผมนะ ไม่อยากจะโม้ครับ ตัดไม้เป็น จริงจริงจริง เป็นไงอิจฉาสิ ฉันตัดไม้ได้ ไม่อยากจะโม้อะครับว่าผมตัดไม้เสร็จแล้วนะครับฟู โอ้ my god โอเคนึกว่าจะมืดแล้ว แล้วเมื่อกี้เราเดินมาจากทางไหน อ้าวซวยแล้วดิ เอ้า เออมันจะมืดจริงด้วย ไม่เป็นไร ฉันเป็นซิกมา และข้างในนั้นมันคืออะไร แต่ฉันไม่ใช่อาบังราท้าผีสิ ฉันเป็นโซนิก โอ้ ใครมันตบ โอ้ จะมืดแล้วสิไม่อยากจะโม้ ไม่อยากจะมืด ไม่อยากจะโม้ว่าจะมืดแล้วอะราฟู อิจฉาสิ อือหือเอาเข้าไป เฮ้ยจะมืดแล้วใจเย็น เดี๋ยวฉันขังตัวเองไม่ได้ ฉันต้องคาบของโดยด่วน ไม่ได้แล้ว ดาเมดาเน่ เฮ้ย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  ต้องครับ แบบ speed speed fast fast โบทโบท แล้วก็ ไม่ใช่ เราต้องทำ ขนาดอยู่ในที่มืดยังคราฟได้ครับไม่อยากจะโม้อะ สงสัยเราต้องทำประตู อันนี้คือนี่แล้วก็นี่ แล้วก็ ฟึบโอเค เราจะได้รู้นะครับว่าตอนนี้เช้าหรือมืดมืดหรือเช้า พูดอะไรวะเนี่ย กิ่ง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  เรามี pickaxe นะครับไม่อยากจะโม้ แล้วมีอะไรอีก แล้วก็มีขวานนะครับไม่อยากจะโม้แล้วก็มีดาบ โอเคยังไม่มี แล้วก็มีดาบนะครับไม่อยากจะโม้แล้วก็มีที่ขุดดินนะครับไม่อยากจะโม้แล้วก็มี มันเรียกว่าอะไรวะ เอาเป็นว่า ฉันมีแล้วกัน โอเค ทำอะไรต่อ ตอนนี้มืดแล้ว แล้วก็ต้องขุดดินขยายอาณาเขต พรมแดนและเขต ไป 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 ว่าแต่เราจะทำทำไมวะ เราก็ไม่ได้อยู่นาน ได้ยินเสียงแกะ จะว่าไปเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวก็ได้ในหว่าเราโปรแล้วอะแต่เราไม่มีโล่ เราไม่มีโล่ไง นะ ทำอะไรได้อีก ฉันทำอะไรได้อีก แป๊บ ฉันขอคิดก่อน อย่าเพิ่งฆ่าฉัน หนู มา ทำเรือ อะ ผมไม่อยากจะโม้ครับ ผมคราฟเรือเป็น โอ้ ช่วงนี้เจอบ่อยนะครับผมนะ คลิปเกี่ยวกับ เป็นช่องช่องหนึ่งอะ ถ้าผมเจอ ช่องนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาแปะเอาไว้ให้นะครับ ผมไม่ได้กดติดตามหรอก แต่มันขึ้นฟีดบ่อย ไปกดติดตามเขาได้นะครับ แต่ผมไม่กดอะ
ผมอยากรู้นะครับว่ามันจะมีหญ้าสีเขียวขึ้นมาได้หรือเปล่าถ้าได้ก็ดีผมฟาร์มดินดีกว่า มันหนาอย่างเงี้ยคือผมว่ากูกินแล้วเจอสายครับ โอ้ my god โอเคมามาโอเคอะไรวะ ปุ่ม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 จะว่าไปเราขุดหินเลยได้ดีกว่าแล้วก็เข้าสู่หินมันเห็นเลยทำไมกูวะ กูเปิดมาเจออะไรไม่รู้เลยก็ขุดไปเยอะนะครับแล้วก็ขุดต่อไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดแทรกสดจะขุดไปกันวะปากบอกว่าดีไหมแต่ว่ามือมันทำไปแล้ว ก็ไม่อยากจะโม้ครับว่าแบบเอามือต่อยที่ครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวไอ้ช่องอะไรสักช่องที่เป็นน่าจะไปเอาแล้วมาพี่แอ๊ดดับขวานขวานขวานจอบโอเคน่าจะพร้อมแล้วฉันจะออกเลยได้ไหมได้แหละ
เราไปเลยไหม ถามคนดูทำไมอะ สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจเอง ไป ผมนี่ซิกมาก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god <gasps> มันอยู่บนหัวตู้เลย โอ้ my god what ซอมบี้ จะตามฉันไม่ทันเราเพราะฉัน I'm Sonic โอ้โอ้โอ้ Creeper Creeper ตูม Creeper Creeper ว้าหัวโอ้โห ได้เอียงเดสกามา เหมือนน่ากลัวเลย ไหน ซอมบี้ โอเค ตัวนี้ผมไม่ยุ่งด้วยแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ เออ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  โอ้ my god โอ้ my god เออ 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 no เออ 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 โอเค รอดมาได้ไง ฉันรอดมาได้ไง ฉันยังไม่ตาย ฉันไม่เคยรับ ไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร โอ้ อะไร อะไรดำๆ อะไรดำๆใหญ่ๆยาวๆตรงนั้น ช่างหน้าเข้าไปกิน แตงโม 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 กินเข้าไป เอา เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอเค โอ้ วัว วัวจ๋า โอ้โห โดนตบสองทีตาย ไม่ต้องกลัว ป้าไม่กัด แต่ป้าฆ่าเองเลย ตูม สิงโตมันคือหมาในเกมเปล่าวะ ถ้าใช่กดไลค์ไม่ใช่กดแชร์ อะไรเนี่ย แตงโม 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 แตงโมเต็มเลย โอ้ my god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  ไม่อยากจะโม้อะครับว่าแบบมีฟาร์มแตงโม ตั้งแต่เปิดเกม เฮ้ย ถ้าสร้างบ้านแถวนี้ได้เลยไหม ได้เลยมั้ง ได้เลยมั้ง แต่นี่มันยังไม่ใช่ไบโอมที่อ้ายต้องการ โอ้ วัว วัวจ๋า วัวจ๋า อย่าโวยวายให้มากนัก เดี๋ยวจะโดนจับเส้นยอ สร้างมาตรงนี้เลยไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง ผมจะไม่ฆ่าหมูนะครับ ผมรักหมู ผมหมาผมชี้หมู บัวเต็ม ฉันก็จะฆ่าแกอีกตัว เตรียมตัวตายสักเอ สาม ทำไมฉันฆ่าแกไม่ลง ฉันฆ่าเพื่อนแกมาตั้งเยอะ ทำไมฉันฆ่าแกไม่ลง ทำไมฉันฆ่าแกไม่ลง งั้นตายซะ ไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน อย่าคิดว่าฉันจะปราณี นี่ฉันฆ่าตัวเองชาติที่แล้ว ไปเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ย ชาติที่แล้วเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นยูทูบเบอร์ Minecraft ไปซะแล้ว แล้วเราจะไปไหน เราจะไปไหน ผมเจออะไรไม่รู้ช่วยชีวิตผมอีกแล้ว โอ้ my god ได้ปกคลิปแล้ว ได้ปกคลิปแล้ว ฉันได้ปกคลิปแล้ว โอ้ นั่น รอบนี้มันไม่ช่วยชีวิตฉัน แต่ฉันเกือบตายจริงๆ นี่มันยีราฟ เออ ฉันจะตายไม่ได้ ฉันต้องรีบสร้างบ้าน ฉันต้องรีบสร้างบ้าน โอ้ เรามีแตงโมเป็นล้าน ปับ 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 จัดไป วิ่ง นั่นใช่สถานที่ที่เราต้องการสร้างบ้านใช่หรือไม่ เกือบตาย ชุบ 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 โอ้ เหมือนจะไม่ใช่ โอ้ โอ้ my god อือหือ โอ้ แตงโม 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 โอ้ my god แตงโม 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 เต็มเลย อือหือ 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 โอ้ คูเรวะ เอ๊ะ ลาวา ฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีก จาก part 0 part ที่เล่นไปครั้งที่แล้ว ก็นึกว่าจะเป็นประตู Nether ที่ไหนได้ อือหือ แล้วไปไหนต่อดี หาที่สร้างบ้านไม่ได้เลย ฉันไม่เคยรับ ไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เศร้าเลยสิ เฮ้ย เหมือนเราเคยมาตรงนี้นะ ไอ้ที่ผมพูดว่าอะไรดำๆใหญ่ๆยาวๆ โอ๊ย เกือบตาย แหม ปึ้ง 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 นั่นบอกว่าผมอาจจะสร้างมาตรงนี้ว่ะ สร้างเลยก็ได้ โอเค ต้องเคลียร์ต้นไม้ก่อน นะครับ ผมนะ ไม่อยากจะโม้ว่าผมเคลียร์ต้นไม้เป็น อือหือ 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 ไม่อยากจะโม้ครับว่าเจอต้นไม้ อือหือ เอาเข้าไป โหไม่อยากจะโม้ครับว่าเจอต้นไม้ลอยได้ อือหือ อือหือ อื้อหือ เจ๋ง เจ๋งมาก อือหือ ใหญ่มาก โอ้ นั่นมันอีหยังอะ อีหยังเดสกะ เออ โอ้โห ไม่อยากจะโม้ครับว่าเจอน้ำ อือหือ อือหือ ไม่อยากจะโม้ว่าเจอ อือหือ ไม่อยากจะโม้ว่าเจอแพนด้า What โอเค ผมว่าจะเริ่มเคลียร์พื้นที่ ไม่อยากจะโม้ว่าผมจะเคลียร์พื้นที่ ก็ไม่อยากจะโม้ครับว่ามีเตียงแล้วอะครับ อือหือ ก็ไม่อยากจะโม้ครับว่าผมตื่นแล้วอะครับ อือหือ ไม่อยากจะโม้นะครับว่านอนอยู่เนี่ย ไม่อยากจะโม้นะครับว่าตื่นอยู่เนี่ย อือหือ ทำไมแถวนี้ซอมบี้มันโผล่มาจากไหนวะเนี่ย แป๊บ เก็บของก่อน เดี๋ยวไปหาต้นตอซอมบี้แป๊บ มันมาจากไหนวะ เมื่อกี้เจอมันตรงนี้นะครับนะ ไหน มันมีอะไร <gasps> โอ้ อุ๊ย ถ้ำ มีเสียงวัว
打把人
แต่มองไม่เห็นเลย
没有那
ฮัลโหล ฮัลโหล
大发是微信。
โอเค ลงไปก็ได้วะ อือหือ
哦，你爸爸是。
อุ๊ย นี่มัน เหล็ก ไม่อยากจะโม้เขาไม่เจอเหล็ก แต่ว่า มืดตื้อเลย มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ my god โอเค เราดูแบบนี้ได้ ไป ไหน มันลงเว้ย อ้าว แล้วมอนมันไปเกิดมาจากไหนวะ
笑死我了！
น่า สรุปก็หาต้นตอไม่ได้
电脑从天而降，打你的脑袋！
ผมต้องการถ่านมากเลย ผมอยากทำ torch
笑死我了！
โอ้ my god แล้วก็เจอแตงโม แตงโม แตงโมอีกแล้วนะครับ ไม่อยากจะโม้ ทำไมแถวนี้แตงโม แตงโม แตงโมมันเยอะจังวะ อย่างน้อยก็ ดีกว่า เอามีอะไรกินดีกว่า คุ้ยขยะหาเศษอาหารกินทุกวันประทังชีวานะครับ แล้วก็แตงโมอีกละ บับ โอ้นั่นมันเลข นั่นมันเลข มันคือเลข ปีนขึ้นไปหาสิครับ เอา มันจะอยู่ตรงนี้ฟึบฟึบฟึบ ปึ๊บ โอเค โอ้ลืมแตงโมแตงโมแตงโม แล้วก็ปึ๊บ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  โอเคแล้วก็ย่อ ไหน เหล็กอยู่ไหนสิ ไหนว่าเหล็กอ๋อนี่ไง
山上他
เยียบ
但是
เยียบ
他们四个人，
yeah ได้เลขได้เลขได้เลข
大就一场。
Oh my god ไม่อยากจะโม้ครับว่าเจอซอมบี้อีกแล้ว โอ้โอ้ไม่ฉันหิวแป๊บขอกินก่อน โอ้โอ้ my god เออลืมไปเลยว่าเดี๋ยวมันก็ต้อง ซอมบี้ตัวนั้นมันใส่แว่นอะไรสักอย่าง เอ้ยมันใส่แว่นอะไรไม่รู้ทำให้มันไม่โดนแดดเผา โอ้ my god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  โอ้ โอ้ no โอ้ไม่ฉันร้อน ฉันร้อนพอดีว่าฉันฮอต โอ้ my god ตัวนี้ drop อะไรไหมไม่ drop เห็นใส่แว่นสีทองซะ ไม่ได้เลยเลย โอ้น้ำมัน คริปปะ โอ้ no แกอีกแล้ว ที่จะฆ่าแก ด้วยแก โอ้ขอบคุณที่ตัดต้นไม้ ให้นะครับ เอ้ย นั่นมันตัวในโซนิกสักภาคหนึ่งน่าจะมาโผล่ใน Adventure เฮ้ยมันคือใครวะ เออ มันคือตัวอะไร ในเกมอ๋อไอ้นี่เล่ร่อนเนี่ย คือทำไมมีเชือก มันไม่ได้แขวน มันไม่ได้แขวนลามะหรอวะ น่าสงสัย เอ๊ะ
哦，
ไม่อยากจะโม้อีกแล้วครับว่าเจอแกะ ก็ไม่อยากจะโม้อะครับว่าแบบ ผมมีบ้านอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดูดิโอ้แป๊บมุมมองนี้มัน ลำบากเหลือเกินแต่เอาเป็นว่าก็ต้องยอมทนนะครับผมนะ ไม่อยากจะโม้ผมมีบ้านแป๊บ ว่าเป็นไง My first house ได้ปกคลิปแล้วมั้งเนี่ย แล้วผมเล่นมาเกือบเป็นชั่วโมงนะครับผมนะ เพื่อให้ได้บ้านหลังเดียวแต่ผมไม่ได้อัด คนอื่นอาจจะเห็นว่าแบบมันผ่านไปไวมาก เอาเป็นว่าไปดูกันเถอะว่าบ้านผมมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เปิดมาก็จะเห็นประตูเปิดปิดได้เอง ก็เป็นเรื่องปกติของโลกของเกมนี้นะครับ แล้วก็ได้มีเหล็กให้ฟรีๆแบบปิดดิเฮ้ยปิดโอเค แล้วก็ตอนสร้างนะครับ ผมไม่ได้อัดเอาไว้ ผมลืมปิดรูตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วมอนมันก็เข้ามาเต็มแล้วก็มาระเบิดตูมตาม แล้วก็ระเบิดแถวนี้อีก ตรงนี้เป็นห้องนอนผมนะครับผมนะไม่อยากจะโม้อะมีเตียงคือแบบเตียงมันสวยมากไงแล้วก็มีหน้าต่าง เปิดปิดได้ บลาบลาบลา จริงๆแล้วแค่ไม่มีกระจกเฉยๆก็เลยเอามาไว้เองเนี่ยแหละ แล้วก็อันนี้นะครับเผื่อมอนมันเข้ามาได้จากวิธีไหนก็ตามก็เอามากันไว้เผื่อแบบจะได้รีบๆนอน มอนมันจะได้รีบไปนะครับนะ ผมยังไม่ได้ปูพื้นก็เป็นพื้นหญ้าไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็มอนมาระเบิดนะครับ งั้นคงไม่มีอะไรแล้วล่ะมั้ง งั้นจบ part นี้เลยได้ไหม ผมเบื่อแล้วอ่ะ งั้นไปละ แบบต้องปรับเป็นไอ้นี่ก่อน โอเค งั้นไปแล้วนะ โอเค